สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผม imochy กันอีกเช่นเคยนะครับ และวันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับ lens จากทาง Tamron นะครับที่มีชื่อว่า Tamron SP 90 mm f2.8 Di Macro VCD USD ตัวนี้ครับผม โอ้โห ชื่อยาวมากนะครับ ทวนกันอีกรอบ Tamron SP 90 mm f2.8 Di Macro 1:1 VC USD for Canon นะครับอันนี้จะเป็น lens ที่พี่สาวผมใช้ตอนที่เรียนทันตแพทย์อยู่นะครับในการถ่ายช่องปากเนาะซึ่งพอซื้อตัวนี้มาตัวแรกปุ๊บเนี่ยเหมือนกับอาจารย์เนี่ยเขาไม่ให้ใช้ lens ต่างค่าย ซึ่งไม่รู้เหตุผลของการเรียนของเขาเนาะเขาบอกว่าต้องใช้ของ Canon เท่านั้นนะครับ ซึ่งพี่สาวผมนะฮะก็เลยไปซื้อของ Canon มาเป็นตัวนี้นะฮะที่เราเคยรีวิวบนช่องไปนะครับก็คือ Canon Macro 100นะครับคืออาจารย์เขาให้ใช้ตัวนี้เท่านั้น ซึ่งไม่รู้นะว่าแบบทำไมถึงต้องให้ใช้ตัวนี้เท่านั้นนะก็เลยไปซื้อ Canon มาใช้นะครับก็เดี๋ยวจะมีคลิปนะครับแบบเปรียบเทียบให้ดูว่าระหว่างตัว Tamron ตัวนี้นะครับกับตัว Canon ตัวนั้นเนี่ยอันไหนมันแบบเป็นอะไรยังไงนะครับ แต่ในคลิปนี้เราจะเป็น Tamron pure ก่อนนะครับ ต้องบอกว่าผมกับ Tamron เนี่ยนะครับเรามีประสบการณ์กันน้อยมาก ผมเคยใช้แค่ตัว Tamron ที่เป็นระยะ normal อ่ะผมจำไม่ได้ว่า 28 70 หรือ 24 70อ่ะเออตัวนั้นที่เป็น G2 นะครับ ก็มีแค่ใช้ตอนนั้นที่ใช้กล้องของทีมงานในการถ่าย wedding นะครับ แล้วก็มี 70-200 70-200 ก็ได้ใช้อยู่แค่ 2 lens แค่นั้นนะครับ ก็เลยมีประสบการณ์กับน้องเขาน้อยมาก ใครเป็น main Tamron เนี่ยนะครับ ถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดไปในคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์แก้ไขแล้วก็แชร์ประสบการณ์ส่วนตัวของท่านได้นะครับ อันนี้จะมาแกะกล่องแล้วก็ test ให้ดูว่าเออเอาไปใช้งานมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับอ่ะอุปกรณ์ในกล่องตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าอันนี้มันเป็นของพี่สาวผมซึ่งผมไม่รู้ว่าข้างในอ่ะมันมีครบไหมแต่ที่แน่ๆคือมันมี lens แน่นอนแหละแต่เราไม่รู้ว่ามันมีอะไรมาให้อีกนะครับก็เดี๋ยวไปดูในกล่องกันเลยดีกว่า หน้ากล่องเป็นแบบนี้นะครับข้างบนก็จะเขียน Tamron แบบนี้นะข้างๆก็จะมีในส่วนของพวกรายละเอียดต่างๆนะครับเราไปดูรายละเอียดก่อนแล้วกันนะไหนๆก็เขียนข้างกล่องแล้วนะครับอ่ะอันนี้ชื่อเนาะแล้วก็โมเดลเนี่ยเป็น F017 แล้วก็เมาส์เป็น for Canon นะตรงนี้มันก็จะมีทั้งหมด 3 เมาส์นะถ้าผมจำไม่ผิดก็จะมี Nikon Sony แล้วก็มี Canon นะครับซึ่ง lens ในแต่ละเมาส์เนี่ยก็จะมีน้ำหนักที่ต่างกันด้วยนะครับอ่ะแล้วก็ฟิลเตอร์เนี่ยไซส์เป็น 62มิลลิเมตร lens hood มีมาให้ในกล่องนะครับแล้วก็ SP เนี่ยนะครับเขาก็จะมีบอกเลยว่าตัวย่อของเขาแต่ละตัวของ Tamron มีอะไรบ้างอ่ะ SP คือ Super Performance นะครับแล้วก็ USD เนี่ยอันนี้เป็นมอเตอร์โฟกัสของทาง lens Tamron นะครับก็คือจะเป็น Ultrasonic Silent Drive นะครับ VC เนี่ยก็จะเป็นชื่อการสั่นของทาง Tamron นะครับก็จะเป็น Vibration Compensation นะครับก็คือย่อเป็น VC เนาะแล้วก็ E-band Coating นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว coating ของ lens ตัวนี้นะครับ coating ตัว lens เนี่ยก็จะใช้เป็น Fluoride Coating เนาะแล้วก็ Minimum Object ที่สามารถโฟกัสได้เนี่ยเขาก็จะบอกว่า 0.3 m นะครับผมก็จะเป็นระยะของเขาในการโฟกัสได้นะครับจุดเด่นจุดดีของเจ้าตัว lens Tamron ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดกันขณะเปิดกล่องกันเลยนะก็คือเรื่องของอัตราการขยายภาพที่เป็น1ต่อ1นะครับใครที่ไม่เคยใช้ lens macro เนี่ยอาจจะงงว่าเอ้ยอัตราขยายภาพ1ต่อ1คืออะไร อัตราขยายภาพ1ต่อ1ก็คือคุณถ่ายวัตถุขนาดไหนนะครับไอตัว lens ตัวเนี้ยมันก็จะ ขยายนะครับวัตถุตัวนั้นนะให้เป็นขนาดจริงเลยนะครับอ่ะเอาออกมามีตัว lens เนาะแล้วก็ข้างในนะครับจะมีในส่วนของคู่มือ manual นะครับนี่แบบนี้นะอันนี้ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันเว้ยแล้วก็จะมีอะไรอีก อันนี้เป็นอ๋ออันนี้เป็นฟิลเตอร์นะครับอันนี้ของพี่สาวผมใช้เป็น Hoya Fusion 1 UV นะครับอ่ะอันนี้ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ก็ปิดไว้ <laughs> ให้เวลา airtime น้อยหน่อยไม่ใช่สปอนเซอร์เนาะแต่ถ้าจะเอาฟิลเตอร์แบบคุณภาพเนี่ยผมก็จะนำเป็นของทาง K&F Concept นะครับเพราะว่าเขาเคยสปอนช่องเรานะครับฮันแน่นะครับKNF ก็สามารถเข้าได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ตัว lens กันเลยดีกว่านะครับก็จะให้กระดาษแบบนี้มาเนาะนี่แล้วก็เป็นที่ตัว lens เลยนะฮะอ่ะตัว lens หน้าตาแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ hood กันก่อนแล้วกันนะ hood เนี่ยก็จะเป็นรหัส HF 017แล้วก็เขียน Tamron เนาะ for made in Japan ก็ผมว่า hood สวยมากนะ hood สวยมากอันนี้มีสลักให้ดูนะครับเวลาใส่กับตัว lens เนาะอ่ะแล้วก็ดูที่ตัว lens นะครับตัว lens เป็นแบบนี้เลยนะนี่ Tamron นะครับไอ้ขาวๆนี่คือมันเปื้อนมาจากพี่ผมนะไม่เป็นไรนะครับนี่แล้วก็มีเขียนว่า SP 90 mm f 2.8 อันนี้ชื่อ ตรงนี้จะเป็นโลโก้ SP หรือว่าที่เขาบอกว่า Super Performance ของเขาอะซึ่งไอ้โลโก้เนี้ยมันนูนขึ้นมาด้วยนะทุกคนเนี่ยคุณเห็นไหมเออมันนูนขึ้นมานะครับ ดังนั้นแล้วก็รักษาดีๆ อย่าให้มันหลุดนะครับผม โลโก้นี้หลุดนี้ราคาตกนะทุกคน เออ อันนี้มันนูนออกมา มันไม่ได้แบบ paint ไปกับตัว lens นะ แล้วก็มี Made in Japan นะครับทุกคนในส่วนของระบบกันบ้างนะครับ มาดูที่ระบบนะ ระบบให้อะไรมาบ้าง อันนี้ก็เป็นระบบโฟกัสนะครับ โฟกัสที่ระยะไหน full 0.5 หรือว่าจะเป็นระยะ 0.3 มิล อย่างที่เขาเคลมไว้ว่าระยะใกล้สุดๆ จนถึง 0.5 มิลนะครับ ก็ถ้าใช้ lens macro เนี่ยก็ปรับเป็น full ไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับมีระบบ auto focus และ manual focus ด้วยนะครับ แต่ไอตัวระบบเนี้ยมีประเด็น เดี๋ยวจะไปคุยกันทีหลังเนาะ แล้วก็ VC on off นะครับ นี่ก็เป็นระบบการสั่นของเขานะครับ สามารถเปิดปิดได้นะครับ ในส่วนของสลักนะครับในการเลื่อนฟังก์ชันต่างๆผมชอบของทาง Tamron นะ อันนี้ส่วนตัวชอบมากกว่า Canon เออชอบรู้สึกว่ามันนูนขึ้นมาแล้วมันแบบมันไม่จำเป็นต้องใช้เล็บจิกอ่ะ มันใช้มือแบบอย่างเงี้ยได้เลย แล้วมันก็ไม่ลั่นด้วยนะเนี่ยถ้าผมถูเนี้ยมันก็ไม่ลั่นด้วยเว้ยผมชอบมากนะฮะมันแบบดูแข็งแรงแล้วก็ดูสวยมาก Tamron อ่ะพอมันเป็นตัว SP อ่ะนะครับคือมันเป็นซีรีส์ที่ทำออกมาสวยมากนะ แล้วก็ performance มันสูงก็สมชื่อเขาอย่าง super performance จริงๆอะนะครับ lens สวยคุณภาพดี ความคมใช้ได้ แล้วก็ auto focus ดีมาก อันนี้ก็จะมีในส่วนของบอกระยะเนาะนะครับอันนี้ก็พี่ผมติดฟิล์มไว้ อันนี้มันก็จะลอกแล้วแหละอ่ะข้างหน้านะครับ ตัวฝาปิดเป็นแบบนี้ แล้วก็เปิดออกมานะครับฟิลเตอร์ขนาด 62มิลลิเมตรอันนี้ใส่อยู่นะครับแบบนี้นะฮะโอเค แล้วก็ตัวฝาปิดนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่ Tamron for Canon นะครับ อันนี้ฝาปิดแท้นะ อ่ะเราไปดูที่อันนี้หน่อยไหมนี่นะครับ ก็จะมียางอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็จะ weather seal ระดับหนึ่งนะครับ ก็กันพวกฝุ่นกันละอองฝนอะไรเงี้ยได้นิดหน่อยสวยไหมผมว่าสวยใช้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าต่อเข้ากับ hood ล่ะเป็นยังไง วิธีการต่อ hood สำหรับคนที่ไม่เคยใช้เนาะก็นี่มันจะมีสลักขาวๆตรงนี้ครับแบบนี้เนาะมันจะมีจุดเห็นไหมนะครับจุดตรงนี้แล้วก็เอาจุดอะประกบจุดปุ๊บ แล้วก็หมุน ปักมันจะสุดที่ตรงนี้นะครับก็จะได้แบบนี้เลยนะครับเนี่ยคือวิธีการใส่ hood ที่ถูกต้องนะครับ hood ที่ถูกต้องเนี่ยก็คือมันจะไม่มีตัวอักษรอยู่ข้างบนเห็นไหมมันจะโล่งไอตัวอักษร hood มันจะไปอยู่ข้างล่างแทนแต่คนไทยบางคนชอบใส่ชอบเห็นตัวหนังสือชอบโชว์นะครับเขาก็จะใส่แบบอย่างนี้นะฮะก็คือเอาตัวอักษรอะไว้ฝั่งขวาของ lens นี่เห็นไหม นี่ แล้วก็หมุนเนี่ยแล้วก็ให้มันขึ้นแบบนี้ออกมานะครับก็จะมีแบบบางคนที่เขาใช้แบบนี้นะฮะซึ่งเมื่อก่อนนะเห็นเยอะแต่เดี๋ยวนี้คือเห็นบ้างไม่เห็นบ้างนะครับอันนี้แล้วแต่ lens ด้วยนะถ้าเป็นของ Canon อ่ะมันก็ตัวอักษรอ่ะมันก็จะอยู่ข้างบนเว้ยแต่ของ Tamron อ่ะนะครับคือตัวอักษรต้องอยู่ข้างล่างนะถ้าเอาแบบถูกต้องนะครับใส่กันแบบให้ถูกต้องอ่ะเนี่ย นะครับสีขาวเห็นไหมกลมๆเอากลมๆไว้ตรงนี้แล้วก็หมุนให้สีขาวมันอยู่นี้นะครับอ่ะใส่แล้วก็สวยใช้ได้นะครับ hood เนี่ยก็ยื่นออกมาจากหน้า lens ค่อนข้างเยอะเลยนะค่อนข้างปลอดภัยนะค่อนข้างปลอดภัยแล้วก็นี่จะเป็นแบบนี้เลยอ่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว lens Tamron นะครับ 90 mm f 2.8 นะครับระยะเนี่ยก็เป็นระยะ 90 เนาะถ้าเทียบกับ Canon เมื่อกี้ระยะ 100 macro อันนี้เป็น 90 macro 2.8 DI macro 1:1 นะครับผมว่าข้อดีของเจ้าตัว lens Tamron ตัวนี้ก็คือด้วยความมันเป็น 1:1 นั่นแหละมันก็จะแบบเวลาคุณถ่ายรูปมานะมันก็จะขยายภาพตามแบบขนาดจริงๆของวัตถุที่คุณถ่ายเลยตัวเนี้ยนะครับผมอ่ะได้ลองใช้นะครับตอนที่ไปหาพี่สาวแล้วนะครับตอนนั้นใช้กับกล้อง Canon 5D Mark 3 นะครับของเพื่อนแล้วก็ได้ใช้ถ่ายรับปริญญาก็คือเอาไปถ่ายคนมาแล้วแหละซึ่งตอนที่ติดกับ DSLR เนี่ยนะครับใช้ระบบโฟกัสได้ปกติเว้ยแต่พอมาใช้กับ Canon R6 Mark II นะครับผ่านอะแดปเตอร์ของ Canon เองเนี่ยนะครับระบบ Auto Focus ไม่ทำงานเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนดีกว่านะครับว่าถ้าติดกับตัว Canon R6 Mark II เนี่ยมันจะเป็นยังไงเนาะอ่ะพอติดแล้วเป็นอย่างนี้นะครับนี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะสวยๆนะครับอันนี้สติกเกอร์นะครับเผื่อมีคนถามเนาะอันนี้เป็นจากร้านกิ้งก่าสกินนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้วิดีโอให้ใครสนใจสติกเกอร์ติดกล้องอะไรแบบนี้สวยๆนะครับก็สามารถติดต่อทางเพจของกิ้งก่าสกินไปได้นะครับผมไม่แน่ใจว่าเขามีรับติดหรือเปล่านะถ้ารับติดก็อาจจะส่งกล้องไปให้เขาอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าไม่ได้รับติดเราก็มาติดเองได้นะครับอันนี้ผมก็ให้เพื่อนติดให้เนาะอ่ะหน้าตาติดกับ lens ก็ประมาณนี้เลยสวยนะแอบเหมือนแบบ135 f2 กับ70-200นะมันค่อนข้างยาวอยู่น้ำหนักของเจ้าตัว Tamron นะน้ำหนักเพียวๆของตัว lens นะอยู่ที่610 กรัมนะครับสำหรับเมาส์ Canon เนาะน้ำหนักก็ค่อนข้างเยอะอยู่แต่ไม่ได้เยอะมากนะผมว่าเวลาเอาติดกับ R6 Mark II เนี่ย balance ค่อนข้างดีเลยอันนี้คือผมติดผ่านอะแดปเตอร์เห็นไหมเนี่ยอะแดปเตอร์ Canon เป็นอะแดปเตอร์ EF2 EOS R นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะลองเปิดกล้องให้ดูนะครับผมเปิดกล้องมาปุ๊บ เราปรับโหมดนะครับเป็น AF โหมดก่อน แล้วก็ ลองโฟกัสดูนะครับเห็นไหม มันไม่แม้แต่จะโฟกัสเลยครับ เห็นปะ แต่ผมลองปรับแบบใกล้สุดนะ 0.3 ถึง 0.5 มิลนะ เนี่ย มันมีเสียงเหมือนจะโฟกัสนะเว้ย แต่มันไม่โฟกัส ซึ่งผมลองเอาไปใช้งานแล้วนะ มันไม่สามารถใช้ auto focus ได้กับตัว Canon R6 Mark II ซึ่งผมไม่รู้ว่าเพราะอะไร เพราะผมอ่ะก็ไม่เคยเอา lens Tamron ตัวเนี้ย SP เนี่ยมาใช้กับ Canon เว้ย แต่ผมอ่ะคิดว่าไม่ได้เป็นที่ตัวกล้องนะ ผมคิดว่าไม่ได้เป็นที่ตัวกล้อง น่าจะเป็นอะแดปเตอร์ เพราะว่าอะแดปเตอร์ตัวเนี้ยอย่างที่ผมบอกว่ามันคือ EF to RF แสดงว่ามันสามารถใช้ได้เฉพาะเมาส์ EF หรือเปล่า แต่ก็มีแต่อีก เพราะว่าผมคิดว่ามันก็อาจจะไม่เกี่ยวไหม เพราะผมใช้ lens Sigma หรือใช้ lens ค่ายอื่นเนี่ย ผมก็สามารถใช้ auto focus ได้นะ อย่างตัว Sigma EF อย่างเงี้ยนะครับ คือเมาส์อะไรก็ตามที่มันเป็นเมาส์สำหรับ EF อะไม่ว่าจะค่ายไหนก็ตามอะผมก็ใช้ได้นะเว้ย ผ่านตัวอะแดปเตอร์ตัวเนี้ย แต่อันเนี้ย Tamron อะมันทำมาสำหรับ Canon ใช่ไหมซึ่งมันใส่กับ lens EF แน่นอนอยู่แล้ว แต่ทำไมใช้อะแดปเตอร์ตัว Canon EF to RF ไม่ได้ อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยถ้าใครมีความรู้หรือว่าอะไรยังไงนะ สามารถคอมเมนต์ใต้วิดีโอบอกกันหน่อยได้นะครับ ว่าเฮ้ยพี่มันต้องไปอัปเดตซอฟต์แวร์ก่อน เฮ้ยพี่ต้องใช้อะแดปเตอร์ตัวอื่น เฮ้ยพี่มันต้องไปปรับตรงนั้นตรงนี้นะครับ สามารถให้ความรู้ผมได้ อันนี้ผมไม่รู้จริงนะฮะที่ผมไม่รู้จริง เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครเป็นเหมือนกันหรืออยากจะรู้ว่าสรุปแล้วมันเป็นที่อะไรเนี่ยเลื่อนลงอ่านใต้คอมเมนต์ได้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าคอมเมนต์ไหนที่แก้ไขได้จริงเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้โอเคไหมนะครับโอเคนะผมก็เลยไปใช้ระบบแบบ Manual Focus เอานะครับที่ผมไปใช้งานมากับเจ้าตัว R6 Mark II เนาะซึ่งเดี๋ยวตอนรีวิวภาพเนี่ยจะเป็นภาพที่มาจากการโฟกัสแบบ Manual Focus ของผมเองโอเคไหมนะครับโอเคเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับซึ่งไอตอนที่ผมใช้ถ่ายรับปริญญาเนี่ยอันนั้นผมติดกับ 5D Mark 3 เนาะก็ไม่มีไฟล์รูปแล้วเพราะว่าตอนนั้นถ่ายหลายเดือนแล้วแล้วก็ไม่ได้เซฟไว้นะครับแต่ว่าเรื่องระบบ auto focus เขาเนี่ยก็ถือว่าดีพอสมควรนะครับเดี๋ยวไปพูดในตอนท้ายคลิปแล้วกันตอนสรุปการใช้งานนะครับโอเคเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวไปดูรูปนะครับที่มาจากเจ้าตัว Tamron นะครับ 90 mm f2.8 Di ตัวนี้นะครับกับกล้อง Canon R6 Mark II กันว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูสรุปท้ายคลิปนะ โอเคนะครับก็ไปดูรูปภาพกันมาแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวจะมาพูดสรุปนะครับสำหรับการใช้งานเจ้าตัว lens Tamron SP 90 f2.8 DIVC ตัวนี้นะครับ macro ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับเอาเรื่องในระบบ auto focus ก่อนละกันระบบ auto focus เนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยโคตรดี auto focus ในส่วนของการถ่ายภาพนิ่งเนี่ยดีมากนะครับรวดเร็วสุดๆนะครับก็คือตามที่เขาเคลมว่า auto focus แบบ USD ตัวเนี้ยนะครับมันคือ Ultrasonic อะถ้าเทียบกับของทาง Canon เราก็นั่นแหละก็ ก็คือ Ultrasonic Motor นะครับคือ USM อะถ้าเทียบกับของ Canon เนาะก็จะเป็นมอเตอร์ที่โฟกัสได้รวดเร็วมากนะครับในส่วนของภาพนิ่งเนี่ยคือโฟกัสปุ๊บโฟกัสปุ๊บเลย ซึ่งเอาจริงการถ่าย macro มันไม่จำเป็นต้องใช้โฟกัสเร็วขนาดนั้นหรอกแต่คือให้ตัวนี้มาก็ถือว่าเหลือๆแล้วนะครับใครจะซื้อ lens ไปถ่ายพระเครื่อง lens ถ่ายสินค้าเนี่ยนะครับผมว่าระยะ 90 กับระยะ100เนี่ยนะครับเป็นระยะที่กำลังดีในการถ่าย macro เลย มันจะสามารถดึงวัตถุของคุณเนี่ยนะครับรายละเอียดต่างๆเนี่ยออกมาได้ดีเลย เช่นพระเครื่อง หรือว่าจะเป็นสินค้าต่างๆ ต้องการความชัดนะ แล้วก็ด้วยความที่ Tamron เนี่ยนะครับมันเป็นการขยาย ratio แบบ1ต่อ1เนี่ยเวลาคุณเอาไปถ่ายสินค้าเนี่ยนะครับมันจะขุดนะฮะเรื่องพื้นผิวออกมาได้ดีกว่า Canon ค่อนข้างเยอะเลย เอาง่ายๆว่าถ้าเกิดคุณเอาไปถ่ายสินค้าที่มันเป็นแบบ object อะนะวัตถุต่างๆเนี่ย Tamron อะผมชอบมากกว่า Canon แต่ข้อเสียของการที่เป็นการขยาย ratio แบบ1ต่อ1เนี่ยก็คือถ้าเกิดคุณเอาไปถ่ายคนเนี่ยโอ้โหมาเต็มเลยครับ สิวพื้นผิวบนหน้าริ้วรอยต่างๆ ผมบอกเลยว่ามาหมดคือต่อให้คุณจะเป็นคนหน้าเนียนหรือนางแบบจะแต่งหน้ามาเนียนขนาดไหนยังไงถ่ายออกมาก็ขุดออกมาหมดครับก็คือนางแบบจะตีคุณเลยแหละบอกเลยนะครับคือเหมือนอารมณ์เหมือนเร่ง sharp อะเร่ง sharp แบบ 100%นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย lens Tamron 90 ตัวเนี้ยไม่เหมาะกับการถ่าย portrait ที่สุด ไม่เหมาะกับการเอาไปถ่ายนางแบบที่สุด แล้วถามว่าผมรอดมาได้ยังไงในตอนที่เอาไปถ่าย portrait ในตอนพี่สาวใช่ปะแน่นอนครับผมใช้ Beauty ลด texture โอ้โหแบบยับแล้วยับอีกนะฮะขนาดลด texture นะ 50% อ่ะโอ้โหยังแบบมันยังคมอยู่เลยอ่ะนะครับผมนะตอนนั้นเนาะดังนั้นผมก็เลยได้เข้าใจว่าเออไอ lens Tamron ตัวนี้แม่งไม่เหมาะกับการถ่าย portrait สุดๆ ไปใช้ lens portrait ดีๆถ่ายเถอะหรือถ้าเทียบกับไอตัว Canon 100 macro ไอ Canon 100 macro ยังขุดได้ไม่เท่าไอตัว Tamron ตัวนี้นะดังนั้นแล้วอ่ะนะครับมันเป็น lens ที่ตรงสายตรงงานแบบที่มันออกแบบมาสุดๆนะครับมันเป็น lens ที่ออกแบบมาเพื่อถ่าย macro เพื่อถ่าย object โดยเฉพาะนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยมันทำหน้าที่ของมันได้ดีมาก ถ้าพูดถึง macro นะผมให้100เต็ม10สำหรับตัวเนี้ยนะครับชอบมากกว่า Canon 100 macro ด้วยซ้ำอันนี้คือในเรื่องของระบบ auto focus ใช่ปะต่อมาเรื่องระบบของกันสั่นบ้างนะครับกันสั่นตัวนี้เขาเคลมไว้ว่า 3.5 stop ถ้าเกิดว่าเอาไปติดกับพวกกล้อง Canon ที่ไม่ได้มีกันสั่นในตัว แต่ว่าถ้าเอามาติดกับตัว Canon R6 Mark II หรือ Canon รุ่นใหม่ๆที่มีกันสั่นในตัวกล้องด้วยเนี่ย ผมว่าน่าจะอยู่ได้ประมาณ 7-8 stop ก็คือบวกเข้าไปอีก การสั่นของเขาตอนที่ผมเอาไปใช้กับตัว Canon R6 Mark II เนี่ยนะ เดี๋ยวผมขึ้น insert มาให้เนาะ ก็ถือว่ากันสั่นได้ดีนะครับ กันสั่นถือว่าใช้งานได้เลยนะครับ มากกว่าที่ปิดกันสั่น ขออภัยที่ผมไม่ได้ test ตอนปิดกันสั่นมาให้นะ แต่ว่าไอตอนเปิดกันสั่นนะครับ มันก็สั่นพอสมควรแล้ว เพราะด้วยความเป็น lens macro มันก็จะเลยมีการสั่นพอสมควรอยู่แล้ว แต่กันสั่นทำงานได้ดีครับ ในส่วนของภาพนิ่งเนี่ยคือถ่ายรูปออกมาเนี่ยนะด้วย speed 1ต่อ100ด้วย speed 1ต่อ50เนี่ยไม่มีอาการภาพเบลอเลย ก็คือถ่ายได้สบายๆชิวๆบนกล้อง mirrorless นะ ส่วนตอนที่เอาไปถ่ายพี่สาวนะครับ ตอนนั้นที่ติด 5D Mark 3 เนี่ย ก็ถือว่าใช้งานได้โอเคนะ speed 1ต่อ100 ก็คือเหลือๆนะครับ ไม่มีอาการภาพสั่นหรือว่าภาพเบลอให้เห็นนะครับ ดังนั้นเนี่ยไอตัวกันสั่นเนี่ยก็คือไหวชิวนะครับ 10 เต็ม 10 เหมือนกัน ทีนี้เรื่องของ coating ตัว lens direction ต่างๆ ก็ ผมว่ามันเป็น lens ที่สวยนะอ่ะคุณดูแล้วกันนะครับดูจากแบบที่ตาเห็นนะมันเป็น lens ที่สวยมาก แล้วก็เป็น lens ที่ความเป็น SP อะเนาะ Super Performance ของเขาอะเวลาติดกับกล้องต่างๆนะโดยเฉพาะส่วนตัวผมนะ ถ้าติดกับ Sony อะแม่งสวยมากมันแบบมันกลืนกันมากเลยนะครับคือผมรู้สึกว่ามันสวยกว่า lens ค่าย Sony ด้วยซ้ำนะสำหรับผมคือ Tamron ถ้าติดกับ Sony คืออุ้ยดุดันดุดันมาก ด้วยความดำขาวแล้วไม่มีสีอื่นแซมเลยนะครับผมชอบแบบนี้แล้วก็ Made in Japan นะฮะMade in Japan ก็ให้ feel แบบพรีเมียมพอสมควรเลยเรื่องของ direction เรื่องของ element ต่างๆของตัว lens นะครับ coating มาเนี่ยก็ใช้เป็น fluoride ด้วยก็ coating ออกมาได้ดีนะ แล้วก็เรื่องของการกันความชื้นนะครับการละอองฝุ่นอะไรเงี้ย weather seal เนี่ยก็ทำออกมาได้ดี ตัว lens ก็เป็นสีดำด้านด้วยนะครับ ก็ถือว่าสวยงามมากๆนะในเรื่องของรูปลักษณ์อย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าชอบนะเป็นผมก็ให้10เต็ม10เหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้ ถามว่าข้อพิจารณามันมีไหมถ้าการใช้งานส่วนตัวผมอะผมรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรต้องพิจารณาเว้ยแต่เรื่องเดียวเลยคือขอราคาถูกกว่านี้ <laughs> นะขอราคาถูกกว่านี้สัก 20,000 ต้น หรือว่าแบบมา20,000 ต้นอะไม่ขอต่ำกว่า 20,000 แล้วกันนะครับ20,000 ต้นก็ถือว่าโอเคละแต่ว่าราคาที่มันเปิดตัวออกมานะครับถ้าขายแบบซื้อมือหนึ่งนะราคามันจะอยู่ที่ 27,990 บาทนะครับอันนี้คืออ้างอิงจากเว็บ EC Mall เนาะประกันศูนย์ก็จะราคาประมาณนี้ ซึ่งณปัจจุบันก็น่าจะหาซื้อยากแล้วแหละเพราะว่าดูในออนไลน์อะไรเงี้ยก็สินค้าหมด แต่ว่าถ้าไปซื้อ on-site แบบไปหน้าร้านอะไรเงี้ยก็น่าจะยังมีอยู่นะเพราะว่า lens ตัวนี้พี่ผมซื้อมาเมื่อ 2 ปีกว่าแล้วมั้งนะครับน่าจะประมาณ 2 ปีได้นะก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวจะมีคลิปแยกนะครับที่เล่าประสบการณ์การใช้งานเจ้าตัวนี้นะครับเปรียบเทียบกับ lens Canon 100 macro ให้ฟังกันว่าเป็นยังไงนะครับซึ่งคลิปนั้นเนี่ยก็จะเป็นคลิปพูดเปรียบเทียบเฉยๆนะครับอาจจะไม่ได้แบบมีผล test มาให้ดูเนาะก็อันนั้นก็รอติดตามดูได้นะครับสรุปโดยรวมนะครับสำหรับคนที่ต้องการ lens macro ไปใช้ในการถ่ายฟันนะครับถ่ายสินค้าวัตถุต่างๆเนี่ยผมแนะนำเลยว่า lens Tamron SP 90mm f 2.8 ตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์มากนะครับอาจจะหาซื้อกันยากหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าหาซื้อได้ซื้อไปเถอะคุณได้ใช้มันได้อย่างเต็มประสิทธิภาพอย่างแน่นอนแหละไม่ว่าจะเป็นการถ่ายสินค้า คุณจะไปถ่ายพระหรือคุณเป็นช่างภาพก็ตามที่ฉันรับงานถ่ายพระเครื่องอะไรแบบนี้นะครับหรือถ่ายสินค้าบ่อยๆเนี่ยนะครับ lens macro มันเป็น lens ที่คู่ควรอยู่แล้ว หรือคุณจะชอบแบบไปถ่ายสัตว์ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆถ่ายสัตว์มันก็จะมี lens ที่มันเหมาะมากกว่านี้เนาะเพราะว่าอันนี้มันระยะ 90อ่ะมันก็เอาไปถ่ายสัตว์ถ่ายอะไรยากอ่ะแต่ว่าถ้าถ่ายต้นไม้อย่างเงี้ยนะครับถ่ายต้นไม้ถ่ายดอกไม้อะไรแบบเนี้ยคือมันได้เลยอ่ะก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ lens Tamron 90mm f 2.8 นะครับก็ต้องบอกว่าอันนี้ซื้อเองนะฮะไม่ได้มีสปอนเซอร์นะครับแต่จะมีสปอนเซอร์เข้าก็ยินดีนะครับแต่ว่าผมก็จะยังรีวิวแบบตามการใช้งานของผมอยู่ดีนะครับอะไรดีเราบอกดีอะไรไม่ดีเราก็บอกว่าไม่ดีนะจ๊ะโอเควันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับหากผมพูดอะไรผิดพลาดไปในคลิปนี้นะอย่างที่บอกไปต้นคลิปนะครับผมไม่ค่อยได้สุงสิงกับ Tamron มากนะมันอาจจะมีเรื่องที่พูดผิดหรือว่าอาจจะพูดไม่ถูกต้องเนี่ยนะครับก็ขอกราบขออภัยในที่นี้ด้วย แล้วก็พิมพ์แก้ไขคอมเมนต์แก้ไขกันใต้คลิปด้วยนะจ๊ะแล้วก็เรื่องของระบบ auto focus นะครับอย่าลืมนะครับพี่ๆท่านไหนที่ผ่านไปผ่านมา มีความรู้นะครับว่าเอ้ยถ้าใช้กับ lens mirrorless ของ Canon เนี่ยมันสามารถทำ auto focus ได้ไหมหรือมันทำไม่ได้เพราะอะไรเนี่ยคอมเมนต์บอกกันใต้วิดีโอให้หน่อยละกันนะโอเควันนี้ผม imochy ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปอะไรอย่างนี้ฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์ imochy ทุกช่องทางด้วยนะจ๊ะฝากไปกดติดตาม TikTok ให้หน่อยนะทุกคนอยากจะให้มันถึง1,000ผู้ติดตามเร็วๆนะจะได้ปักตะกร้าให้กับท่านผู้ชมได้นะครับโอเคขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมมาจนถึงตอนนี้ด้วยฮะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ